สวัสดีครับ รอบบ่ายนะครับ วันนี้วันที่สามทับสิบทับหกสามครับ แนวทางหวยฮานอยรอบบ่ายครับ รอบบ่ายเราจะเน้น เลข เลขเด่นเลยครับ เลขเด่นแต่ละนอยเลยครับ อ่า มีสามครับ ของพิเศษ ผมว่าน่าจะมีสาม สามหนึ่งสามสี่ สามสอง สี่สี่สามสี่ห้าสี่แปดธรรมดา สองสองศูนย์สองหกสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดเก้า วี พี เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ และศูนย์เก้า อ่าพิเศษผมว่าน่าจะมีนี่ครับอ่ามาแน่ครับ อ่าเจ็ดครับอ่า เก้าครับ แต่ละนอยครับพิเศษ สามมาแน่ธรรมดาเจ็ดมาแน่ วี พี เก้ามาแน่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ